มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นๆเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
แต่ไม่มีชื่อไม่มีชื่อ
แต่เพลงนี้คือ ยังยังไม่ดัง
ใช่เราใส่เสียงก่อนแล้วแต่ไม่มีชื่อ
นะ ไม่มีชื่อเพลง
อ่าคือไม่ติด
เพลงไม่ดังไม่ดังเพลงไม่ดัง
พูดง่ายๆคือตลาดไม่ติดตลาดไม่ติดตลาด
อ่ะไหนลองลองดิไอเพลงดอกกระเจียวจำได้ไหม
ลาฝนตกโหยเดือนสามคอย ฝนตกรินเพ็ญฝอยผิวย้อยคอยเดือนสี่
อืม
ประมาณนี้
คือจริงๆเรายุคนั้นนะเพลงแบบเนี้ยคนชอบมากเลยนะ
จ้ะ ครับ
ใช่
ยุคสมัยว่าเสียงอีสานเขาโด่งดังมากตอนนั้นเลย
และเอฟ
ใช่
ซี เยอะมากนะครับแล้วโด่งดัง
ใช่
จ้ะ
วี ซี ดี ขายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มาโด่งดังตลก
อืม
ตลกตลกอกหัก
อกหัก ที่แต่งเป็นชุดนักเรียนไหม
นักเรียนแล้วก็
นักเรียนใช่ไหม
ใส่กลับด้าน
มีเงินเรียน
แม่เขียน
อะไรนะ
จ้า
ตา
ไอ้อันนี้ผมดูผมดูในคลิปดูในคลิปผม
จ้าจ้า จ้า
ครับ
เป็นคน
ใช่
อันนี้พูดจริงๆนะผมไม่ได้มาผมเป็นคนชื่นชอบคุณคนหนึ่งเลยนะคุณปอยฝ้ายจริงๆเขาบอกเฮ้ยคนนี้เขาเล่นตลกดีว่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ใช่
พอหน้าเวทีคนชอบเขามากเลยแล้วเราดูเอ้ยเขาเล่นเล่นทรงเล่นเสียงเล่นอะไรจะแต่งตรงแต่งตัวผมชอบอันนี้พูดเรื่องจริงผมชอบคุณปอยฝ้ายมา
ครับ ใช่ ใช่
อ่าถือว่าคุณ
ผมก็ชอบนั้นแล้วก็อยากจะเจอตัวจริงแต่เนี่ยสิมันบอกว่าไม่ให้ผมผมเรียนเรียนแบบพี่ปอยฝ้ายได้
ผมเนี่ยบอกเลยว่าอยากให้พี่ปอยฝ้ายมาที่รายการก่อนบ่ายคลายเครียดประจำเลย
ตลกอกหักร้องได้ไหม
จังเป็นมวนเนื้อสู่ หัวบอว่าคอยสิตา
ไหมไทยไหมไทยไหมไทย
ยังอีก ยังอีกยังอีก
เมื่อมวนเอาให้ ยามคอยออกตาเวที
เออ
ลูกแพร
หัวบอพวกเจ้า ผู้สาวของคอยเขาดี
สมัยน้อย
นั่นมามาเห็นจัง
ตลกพ้องไทยพอพอพอแล้วพอแล้วใช้ได้ใช้ได้
เออ
เขาเขาเขาเป็นคนที่ว่า
เนี่ยผมจะผมจะเชิญพี่ปอยฝ้ายมามันก็บอกมันได้ทุกตัว
เอา
นี่ผมจะเชิญลุงโลดเพชรธงชัยมา
เอาเหรอ
เอาไปน้องพอลงเรากลับบ้านได้แค่ไหนไปน้องเนาะ
โอ้ย
เอา
ถึงจะเป็นทุกตัวไม่ได้นะเว้ย
อีพ่อ อีพ่อกับแม่บอก
ไม่แล้วล่ะปล่อยไฟมันนี่พอมากมาไม่เข็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ นี่ดาวบ้านดอนก็มา
เฮ้ยพอเราก็อยากหน้าที่กัน
เฮ้ยรถแห่วิ่งผ่าน
อ่า เดี๋ยวรุ่งโรจน์นี่คือใครอะเก่ง
รุ่งโรจน์เพชรธงชัยครับปรมาจารย์หมอลำแห่งอีสาน
เหรอโอ้โห
ครับ
ครูบาอาจารย์ใหญ่ไม่มีใครไม่รู้จักในภาคอีสาน
คือถือว่าเป็นรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ถ้าเป็นภาคกลางก็อาจารย์สอนเพชร
สอนเพชรสอนสุพรรณ
สอนสุพรรณ จ้ะ
รุ่นใหญ่แบบนี้อาจารย์ไวพจน์เพชรสุพรรณอะไรประมาณนี้เลยรุ่นนี้เลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ใช่ประมาณนี้ก็
นี่
เออ
คอหมอลำไม่มีใครไม่รู้จัก
นี่ก็กลับมาที่เพลงตลกอกหัก
อ่าฮะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหโด่งเดียงโอ้โห
โด่งโด่งเดียง
เยี่ยมเยี่ยมจริง
โด่งดังชื่อเสียงดังเป็นพลุแตกเลย
อ่า
ขอบคุณครับ
นะครับก็ก็ตอนนั้น
ได้รับ
พลิกเลยไหม ชีวิตพลิกผันเลยไหม โด่งดังขึ้นไปอีก
เดใช่ใช่ใช่ครับ
ชีวิตชีวิต
ไปทุกรายการเลยผมเห็นออกทุกรายการเลย
ไปเป็นธุรการครับใช่
ครับ
แต่
อ่าคือคาเฟ่คือตลกคาเฟ่เริ่มรู้จักเริ่มเอามาก๊อปปี้เริ่มเลย
แต่จริงๆแล้วตลกอกหักเนี่ยมาตอนที่คุณเป็นนักร้องแล้วมาเป็นตลกใช่ไหมคุณปอยฝ้าย
อ่าใช่ครับ
คุณเล่นตลกแล้วก็เลย
เอาเล่นตลกก่อน
เล่นตลกก่อนแล้วก็มามาเป็นเพลง
เล่นตลกก่อนคนรู้จักปล่อยปล่อยวีปล่อย
ดอกกระเจียว
วี ซี ดี ก่อน
อ่าอาใช่ วี ซี ดี
ใช่ทีนี้ก็มาตลกอกหักพอพอดี เอ็ม วี มันมันมันเข้าทาง
อ่า
พอมีผู้หญิงคนหนึ่งไอ้ไฟอะไรแหละ
เออ
เออเจ้ามาเฮ็ดจังซี่คือ <coughs> มันช็อต
เออเออแต่ว่าเพลงนี้โคตร
เออตอนนั้นตอนนั้นใช่
ดังมาก
พอมันเป็นกระแส
ขออนุญาตฟังแบบสดๆได้ที่นี่ ตลกอกหัก ได้ไหมฮะ
จังมัน
ไม่ใช่ เออเอาตัวจริงเสียงจริงเลยพี่ปอยฝ้ายฮะ
ครับ
โอเคไมค์
ซีไหมเนี่ยอาจารย์ซี
รับไมค์ด้วยครับ
ไม่ใช่ไหม
เฮ้ย
ที่นี่ไงให้เติม
เฮ้ยยังมาหลอกมาหลอนเนี่ย จังเหม็นมวนเนาะสู่ หัวบอว่าคอยสิตาย มามวนเอาหายยามคอยออกหน้าเวที หัวบ่พวกเจ้า ผู้สาวของก้อยเขานี่ย้อนว่าไม่เห็นจังสี เขาเลยกล่าวคำอำลา ตลก
ไอ ในใจบ่มีไผเห็น
โอ้ย
ไม่เอา
กล้ามเกลื่อนฝืนเล่น
ไอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อะไร
ไม่มีใครรำคาญผมเลยครับ
ชอบชอบ
ชอบ
ชอบเพลินเพลิน
แล้วเพลงนี้ดีเพลงนี้เนื้อหาความหมายดีตรงกับตลก
ชอบชอบ
ตลกหลายๆคนก็อกหักก็ก็เยอะ
อ๋อ
เราอะ
ก็เคยอกหักครับตอนอกหักก็ร้องเพลงนี้เหมือนกัน
ไม่มีเมียน้อยยังอกหักอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเอาละ
สมัยก่อนครับสมัยก่อน
แล้วสมัยนี้อะ
โอ้ยสมัยนี้สะกดคำว่าอกหักไม่เป็นแล้วครับ
นี่
ต้องบอกว่าสะกดคำว่าเมื่อไหร่จะพอสักที
แหม
เออแล้ว ไอ้เพลงที่ดังอีกเพลงหนึ่ง จังซี่มันต้องถอน
โอ้โห
หลังจากตลกอกหักมาสี่ปี
อืม
เว้นไว้สี่ปี
คือสี่
หลังหลังจากกว่ากว่าจะถึงสี่ปีก็มีเพลง กระเทยประท้วง
อ่ากระเทยประท้วงก่อน
ขั้นไว้อยู่ขั้นไว้อยู่
เออเออ
อ่า
เออขั้นไว้อยู่
เออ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 จำได้คุณคุณแต่ว่าร้องไงนะร้องไงเขาเธอ
อ่า อ่าจีจีไม่เนอะอาจารย์จังหวะมาลำจีไม่เนอะ
หมอลำ
หมอลำ
ฉันภูมิใจ พอใจที่เป็นกระเทยให้สมองยอดเยกระสร้างสบายกระสร้างสบายปาก
อ๋อ
เรซาย่างด้วยแบบทะเล บอกเคยสนตามคนเดียว ไม่สนแล้ว
ไอ้เบ้าเชื่อไผ่สิมาก็สร้างต่อขาฉันมาสนใจ เป็นกระเทยมันผิดตรงไหนเป็นกระเทยมันผิดบอกไหนไผ่รับว่าได้กระต่ายหลุดก็สูโลกนี้ต้องขาดสีสันถ้าบ่มีโมฉันแล้วก็ลองมึงดู บ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเฉยเฉยบ้านใด
เออได้ ไอ้นี่ร้องได้ทุกเพลงเลย
เฮ้ยเขาเป็น เอฟซี
เออ
จะฟังต้นฉบับเขาสักหน่อย
ก็ดีเอ้ยแต่เพลงเพลงนี้เพลงพอพอร้องปุ๊บเรานึกได้
เออ กระเทยประท้วง
ดังดังกระเทย
จ้า
อ่า
ประท้วง
แล้วไอ้ตอนไอ้ไอ้ไอ้
งึกงึกงักงัก
ไอ้ต้องถอนไง
จังซี่ต้องถอน
เอามันต้องถอนหลังจากนั้นมา
อีกกี่ปี
มีอีก
สี่ปี
สี่ปีสี่ปี
อ๋อเว้นวรรคเว้นวรรคสี่
ไม่
คือ
ปีสี่
ไม่ระหว่างเว้นวรรคก็มีมันต้องถอน
สี่ คุณเว้นวรรคเหมือนรัฐบาลเลยป่ะ
เว้นวรรคใช่ใช่
ครบวาระ
ดีดีดี
ใช่ไหม
แล้วจากนั้นก็มันต้องถอน
อ่า
ทำไมถึงเป็นเป็นเพลงต้องถอน
เออก็คุยกับอาจารย์นักแต่งเพลงนะ
ครับ
เอ๊ะ
ชีวิตจริง
ชีวิตพวกเราเป็นยังไงหน้าห้องอัดนะ
อ่า
ต้องถอน
ไม่
เออ
คือที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาอาจารย์ที่แต่งเพลงเขาเห็นว่าเราเป็นคนดื่ม
ใช่
ใช่ไหม
และอาจารย์ก็ดื่ม
อ๋ออาจารย์ก็ดื่มด้วย
อาจารย์บุญล้อมอาจารย์อาจารย์บุญล้อมคู่กับสังนะอาจารย์นะครับอาจารย์บุญล้อมคู่กับสัง
คุณไปไปพ่วงอาจารย์มาโดนด้วย
อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีล้วนแต่ครูบาอาจารย์หมดทั้งนั้น
อ๋อ
แต่ตอนนั้นคือเราดื่มอยู่
เออ
ทั้งสองท่านใช่ครับ
แล้ว แล้วทำไมก็ถึงแต่งเพลงนี้ให้อ่ะ
ทีนี้มันก็มี feel หน้าห้องอัดนะก่อนจะเข้าห้องอัดมันต้องบีบอะไรไม่รู้
อ๋อก็อ๋อมันมันก็ต้องดื่มสร้างบรรยากาศระหว่างอาจารย์กับเราใครดื่มก่อนสมมติมีขวดแบบ
เอ อ เฮ้ย ฟองขึ้นแล้วเนี่ย โอ้
เห็นไม่ได้นะเราเนี่ย
เขาไม่กินแล้ว
ไม่ได้เออ
อ่ะเขาแต่งให้เพราะว่าเขาเห็นว่าเราดื่มตอนนั้นดื่มหนัก
มันมาไง
ต้องเติมแล้ว
มันมาเหมือนขึ้นขึ้นทะเลอ่ะ
เห็นขวดก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ก็มาปูอะไรไม่รู้
เออพระอืดพระอมเลยอ่ะใจเย็นนะ
เออ
ไอ้หลวงคอแล้ว
เออ
อ่า
ไม่แล้วไปหานั่นไอ้นั่นก็กำลังหาอยู่เหมือนกันไอ้ตัวนั้น
อ่า
ไอ้นี่ก็นั่งตาแดงเลย จังซีมันต้องถอน
เออ
ใช่
เขาแต่งเพราะเห็นว่าเราดื่ม
ใช่
ดื่มหนัก จังซี่มันต้องสอน
นี่
ต้อง
ต้องต้อง
ต้อง
ใช่ใช่สอนสอนก็ใช่สอน
เอาเอาเอา เราก็ด้วยเอา เอา
เติมอะไร
เฮ้ยเขาถอนหน่อย อ่ะ เอาแบบงึกงึกงักงักหน่อยอ่ะ
เงี้ยงักงัก มันเป็นเงี้ยเงี้ยงักงัก เงี้ยงักงัก
มาแล้วมาแล้วลีลามาแล้ว
มันเป็นเงี้ยเงี้ยงักงัก
อ่า
มันเป็นกระเอิกกระอัก
มาแล้ว
มันเป็น
ไอ้เมาแล้ว อยากให้ดูหน้าได้หน้า
มันเป็นบอกเอิกว่า
เก๊
ตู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 เต็ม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 ตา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 
ตึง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  ตึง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  ตึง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 
จังเสียมันต้องถอนจังเสียมันต้องถอนจังเสียมันต้องถอน
กินเหล้ามันเกินมันมาเกินมาสั่นมาก่อนใส่มันเงินเกินทั้งนี้มาเอา
เต้นจะบ่ได้ฟังได้
ไอ้ ไอ้
ฮะ
ไอ้
ถอนเปล่า
ไอ้ถอนบ่ไอ้ เป็นยังมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอ่ะอาการเป็นยังไง
บ่สวงบ่เศร้า
บ่สวงบ่เศร้า
ผมกำลังจะบอกว่า ไม่ผมกำลังจะบอกว่า
แต่
ทำไมผมไปนอนกลิ้งตรงนั้น
เพราะอะไร
เพราะอะไรฮะ
มันเกิดขึ้นความจริง
เฮ้ย
มันมีความจริงแบบนี้
คือนอนงี้เลยเหรอ
ให้เห็นภาพ
หน้าเวที
ฮะ
หน้าเวที
คือเล่นอยู่หน้าเวที
ใช่
ร้องไปด้วยแล้วก็ จนนอนอย่างนี้
จริงเหรอ
ใช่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 ท่านผู้ชมพี่ตี ผม เออเอออะไรเอาไปไหม
ไม่
เอ๊ะ
เออ
แล้วคือ
รู้สึกผิด
แล้วยังไง
พี่ติ ผมควรได้รับเหรียญกล้าหาญไหม
เขาไปรบกับใครมาครับเนี่ย
ผมตายในหน้าที่นะ
จริงเหรอ
ผมตายบนเวทีนะพี่
ตาย
ทหารตายบนสนามยังได้รับรางวัลนะพี่
อ่ะ
อันนี้ผมตายหน้าเวที
มอบรางวัลมอบรางวัล
คุณตายหน้าเวที
เออ
อ่ะขอเชิญครูเพลงมอบรางวัลเกียรติยศครับ
อ๋อ อุ้ยนี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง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 
คือร้องเพลงแบบ
อันนี้เรื่องจริง
จะแบบหลับ
ล่วงเลยเหรอ
ร่วงมือเบรกก็ต้องกระโดดแบบแบบต้องอุ้มเข้าไปแต่คนชมรู้จักไหม
ขวา
คณะ
เขาบอกเขาเขามาเล่าให้ฟัง
คนชม
คนดู
ไอ้ฝ่ายคือคือคือเด้ เราอยากเราอยากคือนะเราอยากคือนะ
ชอบชอบเล่นถึงแต่เราแสดง
เขาบอกเล่น
เออเล่นถึง
ถึง
เขาบอกเล่นมือเล่นคือ
เออ คือคือมันเป็นเพลงเอ่อมันต้องถอน
อ่าแต่เราแสดงเมาเหมือน
ถ้าเป็นเพลงอื่นไม่รอด
อ๋อ
มันร้องยังไงเป็นสิ่งมันต้องคน
ไม่แต่ตั้งซี่มันต้องถอนนี่คุณก็ร้องได้
ร้อง
ท่อน
เออเออ
ร้องอะไร
ท้องไหนท้องเธออะไร ท่อนแรปท่อนอะไรเนี่ยคุณร้องเนี่ยร้องคู่กันได้ไหมเมื่อกี้
เอออะไรแรป
เออได้
เมื่อกี้
แรปแร
ได้ได้ได้
ไม่เคย
ปแรปแร
ได้ได้
ผมขอแบบโชว์แบบเป็นคู่กันท่อนแรปท่อนอะไรช่วยกันร้องหน่อย
ปลองดู ได้อ่ะไหนเราดิ
มา จังซี่มันต้องถอนครับ อ่า ทรงเดียวกันเลยนะ อ่า
อ่า สองลองเสียงแรงมันเป็นสองลองเสียงแรง สองลองเสียงแรงมันเป็นสองลองเสียงแรงมันเป็นบ่อลงบ่อเลงมันเป็นคือสอบ่แข็งมันเป็นเรียนเสียงซิงมันเป็นอองลองเองเลงตึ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 งตาดาดาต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 า จังสีมาต้องถอนจังสีมาต้องถอนจังสีมาต้องถอนเอาแรปหน่อยแรป เอ้าแฮป
กินเรามาเกินมันมากินบอกแกนมันก็อ่อนไก่มันเงือกคือกัน
เฮ้ย เฮ้ย
ได้มาถอนแล้วช่วงว่าช่วงว่าจังสี่มันต้องผ่อนจังสี่มันต้องผ่อนจังสี่มันต้องผ่อนผ่อนแล้วจังสี่สวง
เฮ้
จังสี่มันต้องโอน
แต่ ไม่ได้ถอนอย่างเดียวนะเขาร้องเพลงนี้จนแบบว่าเอ๊ะคือชีวิตจริงเขาก็ดื่ม
พี่เหนื่อยแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยป่ะ
เหนื่อยแล้วนะ
อืม
เหนื่อยแล้ว
อืม
ไม่เอาแล้ว
คือดื่มจนเข้าโรงพยาบาลจริงป่ะ
โรงพยาบาล
จริงป่ะ
ทำไมถึงขนาดนั้นนะ
อยู่อยู่อยู่ในกระเป๋าอ่ะมีแต่บัตรโรงพยาบาล
ฮะ คือเงินไม่มีมีแต่บัตรโรงพยาบาล
จริง ในกระเป๋าใช่จริงพูดยังไม่มีจริง
มีแต่บัตรโรงพยาบาล
เอออยู่ในบัตรโรงพยาบาล
เออ
บางโอ้ย
กลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกอยู่เลย
ให้บันทึกเสร็จก่อน เฮ้ย พี่อุตส่าห์อดไปเลยนะนี่
อุตส่าห์ออกจากโรงพยาบาลมาได้นะ
เออบักอันนี้
นี่บาปบาปเนี่ยเขาเข้าพรรษาอยู่เลยหน่อย
เขาใช้คำว่าบันทึกเสร็จก่อน
อ่ะ
บันทึกเสร็จก่อนที่
เดี๋ยวบันทึกก่อนคือเข้าโรงพยาบาลดื่มจนเข้าโรงพยาบาลคือขนาดไหนมันยังไงอะไร
เดี๋ยวนะ หนักมาก
ไหนลอง
พี่ถ้าถ้าพูดถึงความหนักเนี่ยดื่มดื่มวันเว้นวันหรือว่าสองวันทีสามวันทีดื่ม
ที่ที่จริงมันก็ไม่หนักหรอก
กินขนาดไหน
ก็คนเก่าคนแก่ก็บอกว่าดื่มเมื่อมีงาน
อ๋อ
เราค่อยดื่ม
แล้วมีงานกี่วันที
ปรากฏว่าเสียงอีสานมีงานทุกวันก็ดื่ม
ผมมีงานทุกวันก็ดื่มทุกวันเลย
อ๋อมีงานก็
คือ
เออคือคือลืมตาขึ้นอ่ะลืมตาขึ้นก็ใส่เลย
เออ กินทุกวัน
สองฟอง
สองป๋อง
บ้า
เรียกขนาดนั้น
เพื่อมาดม
เออ เออ
ก็คือยันเข้าโรงพยาบาลน่ะ
ใช่ใช่ยัดเข้าลงมา
แล้วเวลาบอกว่าพอเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคือพอเราเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเวลาคอนเสิร์ตไปเล่นของแม่นกน้อยเนี่ยเราก็ไม่ได้ไป แล้วแฟนเพลงมาไม่เห็นเราเขาไม่พอใจเขาพูดมาอย่างนี้จริงป่ะฮะ
ก็มีอ่าคือคือในช่วงนั้นก็คืออ่าวิกฤตหนักทีแรกเราดื่มเราดื่มเราสนุกเพราะว่าร่างกายเรายังหนุ่ม
อือฮึ
อ่ะ
มันร่างกายมัน
ครับ
เหมือนรถอ่ะเครื่องยนต์มันยัง
ยังแข็งแรงแข็งแรง
เหมือนรถใหม่อือฮึ
ไหวอ่ะ พอพอเอาเข้าหนักๆเข้าเออทีนี้มันไม่ใช่ว่าดื่มเพื่อสนุกมันกลายเป็นดื่มเพื่อความอยู่รอด
อืม
เอา
อยู่รอดคืออะไรคือ
คืออะไรเออ
คือเราไม่ได้ดื่มมันสเปซสปะมัน
ไม่สมมติว่าเวลาถ้าเกิดเราไม่เล่นไม่อะไรเนี่ย ต้องดื่ม ถ้าไม่ดื่มเนี่ยเล่นไม่ได้
ใช่
แล้วเวลาดื่มเยอะๆอ่ะ
ก็เล่นไม่ได้ จริงจริงอัน
หนักกว่าเดิม
อันนี้ อันนี้พูดถูกพูดถูก
พูดถูกป่ะพี่
เล่นไม่ได้จนเล่นไม่รู้เรื่องเลยว่างั้น
ใช่ใช่ ใช่แต่แต่เพื่อนร่วมงานก็รู้ว่าเออเมื่อเมื่อมันมันมันมีอาการโคม่า
อ่า
เหมือนเราติดอ่ะ ถ้าพูดว่าติดมันก็น่าเกลียด
ครับ
ก็เรียกว่าความผูกพัน
อ๋อ
อ่าเอ้ย
ให้มันซอฟลงได้
นี่ใช้คำดีมากนะ
ใช่ใช่จริง
จับมือเลยนี่ใช้ความดีมากไม่ใช่ติดเรียกความผูกพัน
ความผูกพัน
ๆใช่
ขาดมันไม่ได้
ขาดเธอไม่ได้
ใช่
นะครับแล้วตอนนี้มาทำช่อง TikTok ด้วย
ก็คือยุคนี้มันเป็นยุคแบบ
โซเชียล
กลัวคนลืมเรา
เออ
เออ
เนาะ
ครับ
เออบางครั้งก็ร้อง
แต่คนรู้จักอยู่แล้วอะรู้จัก
จ้าร้องเพลงแล้วเออเราจะร้องเฉยๆมันก็แบบ ไม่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 ดีเท่าไหร่
ไม่น่าสนใจไม่มีจุด
ไม่ดี
เออไม่น่าสนใจก็มี
ดึงดูด
แล้วน่าเบื่อ
คีย์บอร์ดมีอิเล็กโทนเออ
บางทีร้องเฉยๆนี่ยังน่าสนใจอันนี้มันร้องเต็มวงยังไม่มีใครสนใจมัน
นี่เขาร้องในโซเชียลมีแฟนคลับ
จ้าจ้า
แล้วร้องเพลงไปด้วยแล้วก็อะไรมีแซ่บมหาศาลอะไรมีไหม
แต่
นานๆทีไปไปป้ากัน
ไปป้ากันไปป้ากัน
แซ่บมหาศาล
ไม่จิ๊บ จุ๊บจิ๊บแต่เวลาเขาร้องเขามีไอ้นี่นะ
อัน
อะไรพี่
จ้า
คีย์บอร์ดป่ะอะไรนะ
คีย์บอร์ดครับ
อ่าเขาร้องแล้วเขาเล่น
บอส
เล่นเองอ๋อเล่น
คีย์บอร์ด
อ่าคีย์บอร์ด
เก่งเรื่องดนตรีด้วย
อันนี้ก็บางครั้งก็ไปหาน้องน้องก็เป่าโหวตเล่นพิณเล่น
เออ
คือคือคือเราทางเดียวกัน
อ๋อ เอาโหวตมาไหม
เรารักกัน
เอามาครับพี่
ไหน
อยู่ข้างหลังฮะ
อ๋อนี่โอ้อยากดูนะเป่าโหวตเล่นพิณแล้วก็ร้องด้วยกัน
เอางี้ป่ะ
ผมทำ
อันถ้าเกิดว่าเล่นคีย์บอร์ดเป่าโหวตโชว์โชว์ให้ดูหน่อยดิ
ได้ไหม
นะ เอาโชว์คอนเทนต์นี้เลย
ได้
ฝากช่อง TikTok ด้วยดิฝากช่อง
ชื่อช่องว่า
ชื่อช่องว่าอะไรครับ
ปอยฝ้ายมาลัยพรเลยครับ
นี่
ภาษาไทยเลยนะ
ใช่ใช่
ปอยฝ้ายมาลัยพรไลฟ์ไลฟ์ทุกคืนไหม
ก็แล้วแต่รู้สึกว่าร่างกายเราอยาก ถ้าผมผมจะมีแบบว่า คติประจำใจนะ
คติ
ถ้าคติคติแล้ว
คติประจำใจไม่ใช่
คติพูดอะไร
คติ
เฮ้ยอย่าจับผิด
อะไรก็ผ่านก็ผ่านไม่พี่
เริ่มโห่แล้วโห่แล้ว
คติประจำใจคือ
เมื่อเราอยาก เมื่อเราอยากมันจะทำได้ดี
อ่า
ไม่อยากถูกบังคับ เหมือนวันนี้ฉันอยากจะรำให้คนฟังอยากจะร้องให้คนฟัง
แต่นี่จริง
มันจะออกมาด้วยดีจริง
เมื่อความอยากวันไหนแบบเหมือนผมว่าผม
เมื่อเราหิวข้าวอ่ะ
มันขี้เกียจก็คือขี้เกียจจะไม่เอาไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
ใครจะมาบังคับเราก็ไม่ได้
ขยันอยากแล้ว คือทำสุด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 คนเดียวก็ได้ไม่จำเป็นเลยสามสี่คนเนี่ยผมสามารถทำได้คนเดียวด้วยมันความอยากที่จะทำมันมีอันนี้เรื่องจริงครับ
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วถามนิดนึงระหว่างกับระหว่างอยากไลฟ์กับอยากเล่าเนี่ยอยากกันไหนมากกว่ากัน
เฮ้ย ส่งอะไรมาหรือเอคิง โอ้ย
เอา
ไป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 
พอป่ะเดี๋ยวไปโชว์ไอ้ที่ว่า
เฮ้ย
เล่นจากคีย์บอร์ดดีกว่า เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดูโชว์ดีๆจากคุณปอยฝ้ายมาลัยพร
อ่าเนี่ย เรียบร้อยแล้วเซ็ตให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ของทางนี้นะคือเป็นของคุณเองนะครับ
ขอบคุณพนักงานที่ช่วย
ที่ดูแลไม่ไม่ใช่พนักงานทีมงาน
โอ้ทีมงานทีมงาน
แต่ว่าก่อนจะเล่นผมมีของให้กินเมื่อกี้นี้ปากเป็ดที่บอกว่าไม่ได้ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
หอมไหมหอมไหม
เออเริ่ม
เริ่ม
เริ่มเริ่ม
มาแล้ว
หอม
นกกระยางมาแล้ว ไปไหนอ่ะ นี่
โมเดินครับ
ไม่ต้องโชว์
นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม
นี่ลองชิมนะ
ปากเป็ดทอดแต่ไม่ทอด
อ่ะเดี๋ยวเพชรยังไงปากเป็ดทอดแต่ไม่ทอด
ปากเป็ดไม่ทอด
ปากเป็ดไม่ทอดด้วยน้ำมันแต่ใช้ฝา
อบสมายครับผม
เพชรไหนพี่ขอดูหน่อยดิเฮ้ยแต่หอมอ่ะ
ลึบเลยอ่ะ
ถ้ากินแบบเอา feel นะพี่ตีต้องใช้มือเลยฮะ
อ่า
นี่เหรอ โอ้ย
ร้อน ร้อนร้อนร้อน
อันนี้ครับพี่ปอยฝ้ายครับก่อนเลยฮะ
พี่ปอยฝ้ายก่อนนะลองที่ครับปากพี่
นี่หอมไหมหอมไหม
ลองกัดดู
หอมหอม
พี่ฝ้ายลองกินสักอ่ากินไปเลย
อะไร
รสชาติโอเคบ่
กึบกับแซ่บแซ่บ
ไอ้เนี่ยคือปกติถ้าเกิดเราใช้ทอดน้ำมันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี่ใช้ฝาอบสมายเนี่ยไม่จำเป็นต้องทอดแต่ก็รสชาติเหมือนกับทอด
อืม
โอเคไหม
อร่อยไหม
ฝืนคอไหม
ไม่
ฝืนคอนะ
ทำไงอ่ะ
แซ่บอร่อย
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
จริงจริงจริง
อร่อยมากจนอยาก
ว้าวว้าว
อืมอืมโอเคขอบคุณมากเพชร
ครับผม
เพชรพยาธรเพชรกระเวก
ครับ
เพชรเจิดจ้าตกลงเอาชื่อไหน
ขายได้หลายชื่อครับ
เพชรกัญญา
อร่อยนะครับนี่สุดยอดเลย
นะ
ฝากคุณด้วยครับนี่
เก็บจาน
ฝาอบสมายนะครับแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมาย
อ่าเก่งมีอะไรมา
นี่ครับโบสถ์ครับเจ้าโบสถ์ไปเป่าใส่พี่เขาอยู่ตลอด
อ่ะเอาเอา
สัญลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่
ตอนนี้กำลัง
ไลฟ์สดอยู่
สวยงามมาก
ไลฟ์สดอยู่
ครับ
อ่าลงมาพี่น้อง
อ่ะ
บอกบอกออกไอซี
ส่วนส่วนส่วนพี่น้องเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด
พี่น้องเอ้ยคนพนยองพื้นถิ่นดินอีสานว่ามีของโบราณอยู่จริงแท้แท้ เข้ามาพากันสั่ง รักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเป้าได้นะพี่น้อง มามาแล้วมาเนี่ยไปไหวมาเนี่ยไปหวานมาเนี่ยขี่คานเอาไว้ถ้าเบิ้งแย่งพี่น้อง
เสียงปรบมือหน่อยครับ
มวนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้นอโอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้ นอ หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเกียดจะนาร้องยานป้าห้องหวนหวนเขียดหมอเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปันพวนฝนตกมาสู่อีสาน
บิวเลยบิว โอเค อ่า โอ้ย
โอ้ จวดจวดจวด
โอ้โหสุดยอด
ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่ปอยฝ้ายมากนะครับที่มามอบความสนุกแล้วก็
เล่าเรื่องราวในชีวิต
มาเล่าเรื่องราว
ความเป็นมาของปอยฝ้าย
ครับ
ตั้งแต่สามเณรจนเป็นอยู่ถึงวันนี้
ครับผมซึ่งทางรายการก่อนบ่ายคลายเครียดของเรานะครับก็ขอมอบนะครับ ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มนะครับ
อีกแล้ว
ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มครับ
น้ำตาลสดเป็นน้ำตาลสด
น้ำตาลสดนะครับเลิกเข้าพรรษาครับ อ่ามอบให้กับคุณปอยฝ้ายนะครับ
ครับบ้า
จังสีมันต้องถอน
ไม่มีไม่มีจริงๆแล้วคุณปอยฝ้ายเนี่ยก็เลิกแล้ว
ครับผม
ไม่ได้ดื่มไม่ได้แล้วนะฮะ
ฝากติดตามใช่
ก็ฝากช่อง TikTok
ครับ ทาง TikTok ทาง YouTube ทาง Facebook
ก็มี YouTube ด้วย
จากจากโซเชียลต่างๆเนาะทุกแพลตฟอร์มปอยฝ้ายมาลัยพรทั้งหมดเลยภาษาไทยง่ายๆเลยครับ
อ่าฮะอ่าฮะก็ขอบคุณคุณปอยฝ้ายมากนะครับวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคุณ เก่งกาจมหาศาลนะครับขอบคุณนะครับอ่ะ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆรับลาด้วยบทเพลงเพลงนี้ไปเลยฮะ ไป
อ่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ เอาพี่พิวเอาพี่พิว